ครับวันนี้เจอกันในคลิปศึกษาและพละศาสตร์นะครับผมเอาวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายอ่าว่ามีอะไรบ้างเราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับไปกันเลยครับ อ่าวันนี้ครับผังสาระการเรียนรู้ นะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายนะครับผมมีการออกกำลังกายนะครับผมประโยชน์ของการออกกำลังกาย รูปแบบการออกกำลังกาย ต่อไปนะครับกิจกรรมทางกาย กิจกรรมทางกายโดยบริหารร่างกายนะครับผม ต่อไปนะครับว่ามีอะไรบ้างการออกกำลังกายกิจกรรม การออกกำลังกายเลยนะครับการออกกำลังกายคือการออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะครับผม อ่าหนึ่งเลยรูปแบบการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงนั่นเองนะครับผม อ่าต่อเลยนะครับผม อ่าเป็นการให้กล้ามเนื้อออกแรงมากในหนึ่งครั้งหรือทำซ้ำกันหลายๆครั้งเช่นการแกว่งแขน และขาในน้ำอ่าการออกแรงผลัก ดันลากดึงฉุก สิ่งของที่มีน้ำหนัก มากๆการปา เขวี้ยง ขว้าง ให้สิ่งของเคลื่อนที่ไปสุดกำลังของนักเรียนเองนะครับ นี่คือในรูปแบบของการออกกำลังกายเองนะครับผม ครับมาต่อเลยนะครับว่าการออกกำลังกายเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเนี่ยครับก็คือการ เล่นชักเย่อเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับผมอ่า เช่นจะมีสีแดงกับสีเหลืองนะครับคือชักเย่อเพื่อความแข็งแรงนะครับผม อ่าต่อไปสองการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง เป็นการออกกำลังกายที่ค่อยๆให้ แรงเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางตามที่ต้องการเช่นการเต้นแบบแอโรบิกการเต้นการแสดงท่า การบริหารกิจกรรมจังหวะนั่นเองนะครับผมกิจกรรมจังหวะต่างๆ อ่าสามการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวเป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากเป็นการเคลื่อนไหวในระยะสั้นๆเช่นการวิ่งเร็วในระยะสั้นการวิ่งเก็บของการกระโดดสูงการกระโดดไกลนั่นเองนะครับผมอันนี้คือการ ออกกำลังกายอย่าง คล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับ ต่อไป สี่ การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงเป็นการออกกำลังกายให้ร่างกายการเคลื่อนไหวแบบเดียวกันทำซ้ำๆติดต่อกันเป็นระยะเวลาพอสมควรเช่นการวิ่งการวิ่งเหยาะๆการถีบรถจักรยาน การว่ายน้ำอันนี้คือการ วิ่งแบบซ้ำๆทำซ้ำๆนะครับระยะสั้นต่อไปการออกกำลังกายกับเพื่อนๆอย่าลืมอบอุ่นร่างกายเพื่อ ยึดกล้ามเนื้อให้เตรียมพร้อมสำหรับการออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ ย้ำนะครับทุกครั้งก่อนออกกำลังกาย ยืด ร่างกายให้เตรียมพร้อม ไปสองประโยชน์ของการออกกำลังกายมีอะไรบ้างนะครับ ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคนะครับ เช่นโรคโควิดนั่นเอง สนุกสนานจิตใจร่าเริงแจ่มใส ฝึกสมาธิ สมาธิและความมีระเบียบวินัยฝึกความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนนะครับ อ่านี่คือของประโยชน์ของการออกกำลังกาย อ่าต่อมากิจกรรมทางกายมีอะไรบ้างคือเป็นกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติ ทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ ขณะเคลื่อนที่และอุปกรณ์ ประกอบเพื่อฝึกควบคุมการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆในร่างกายและทำให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงตัวอย่างของกิจกรรมทางกายดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวได้ชมกันว่าร่างกายมีอะไรบ้าง อ่ากิจกรรมโดยบริหารร่างกายนั่นเองนะครับ อ่า การบริหารร่างกายเป็นกิจกรรมทางกายที่มีการเคลื่อนไหวของ ส่วนต่างๆของร่างกายเป็นท่าทางซึ่งนำไปใช้ อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายนั่นเองการบริหารร่างกายปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ อ่า หนึ่งเลย การบริหารคอ อ่าเตรียมความพร้อมเอียงศีรษะไปทางซ้าย เอียงศีรษะไปทางขวานะครับ ครั้งละห้าครั้งนะครับ อ่าต่อไปก้มศีรษะ เงยศีรษะนะครับผมอ่า ครั้งละห้าครั้งนะครับ ก้มศีรษะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมอ่า การบริหารเอวอ่าบิดลำตัว เตรียมความพร้อม ปิดตัวไปทางซ้ายนะครับปิดตัวไปทางขวานะครับ ด้านละห้าครั้งนะครับซ้ายห้านะครับขวาห้าครั้งนะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับการบริหารเอว ต่อไปสามการบริหารเข่า ยื่นย่อครับอ่าเตรียมความพร้อมก็คือท่าตรงนะครับมือเท้าสะเอวนะครับ ยก ค้างประมาณสิบ วิแล้วก็ยืนอยู่กับที่นะครับผมอ่าขึ้นลงสิบครั้งนะครับ ต่อไปสี่การบริหาร ข้อเท้านะครับเตรียมความพร้อมอ่าหมุนข้อเท้าซ้ายไปทางซ้ายสิบรอบนะครับ แล้วก็หมุนเท้าขวาไปทางขวาสิบรอบนะครับผม เมื่อเรียนชมเนื้อหากันแล้วนะครับขอให้นักเรียนนะครับ บริหารร่างกาย หนึ่งเลยบริหารคอ บริหารเอวบริหารเข่าและบริหารข้อเท้านะครับ แล้วก็ส่งคลิปมาในไลน์ครูส่วนตัวนะครับวันนี้ครูก็ มีเนื้อหาเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ